สวัสดีตอนกลางคืนครับผม วันนี้พาพี่น้องมายามเบ็ดข้างหมู่บ้านเลยครับผมนี่ครับ มันเป็นไฟถนนครับผม วิวกลางคืนครับผม มาเย็นมาใส่ไม่ได้ถ่ายดูครับผมฝนมันครึ้มครับ และช่วงนี้ก็ อากาศเย็นๆหน่อยครับผมไปครับ เดี๋ยวไปยามเบ็ดกลางคืนด้วยกันครับผม คืนนี้จะเป็นไงครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกันครับ หมายใกล้บ้านครับ ไปครับผม ข้ามทางไม้ครับผม ไม้อยู่ขาอันเดียวครับผม ช่วงนี้เป็นร่องน้ำครับ ไม่รู้จะมีตัวให้กินหรือเปล่าน้ำใหม่ด้วยครับ น้ำจะเพิ่งเข้าปีนี้ครับผม คันแรกครับผมฟาวไปแล้วไปครับ ปักไว้นี้หกเจ็ดคันครับผม คันสองครับฟาวครับ นี่เป็นสระประปาครับ เราใช้น้ำครับผม ลองมาปักดูครับน้ำใหม่ด้วย ได้ผลหรือเปล่าไม่รู้ครับผม ไม่รู้ปลาจะมาเข้ามั่งหรือยังลองดูครับ จะได้ไหมเออ จะมีตัวให้กินไหมไปลุ้นกันครับผม คันนี้เป็นยังไงอ้าวคันนี้เหยื่อหมดครับ มีตัวเปล่าครับ เหมือนมีครับพี่น้อง เหมือนมีตัวครับ อ๋อเหมือนไอ้ดุกด้วยครับ เหมือนจะเป็นปลาดุกครับ โอ้โอ้โอ้ ยอยอยอ โอ้อยู่ครับอยู่ โอ้ไฟที่สวยครับ นี่ครับ ตัวสวยครับนี่ครับ แต้มแรกครับผม แกะก่อนครับผม ตัวที่สวยครับ หมู่บ้านติดถนนเลยครับผมเสียงรถดังหน่อยครับ ตัวสวยครับนี่ครับ พันหญ้าครับ นี่ครับตัวที่สวยครับ ลื่นไปหน่อยครับ แกะยากครับ นี่ครับผม ตัวแรกครับแต้มแรกครับผมมันหมานครับ โอ้โหพันหญ้าเลยครับ อยู่ไหมเนี่ย พันครับ โอ้โหหลุดครับ ไม่อยู่ครับ ตูมตูมครับผม ตูมตูมอยู่ไหมครับอ๋อ อยู่ครับอยู่ครับ นี่ครับตัวสวยแล้วครับนี่ครับอยู่แล้วครับ แต้มนะครับผมนี่ครับ ตัวงามนะครับผมนี่ครับ แต้มสองครับผม โอ้วิดหลุดเลยครับผม แกะก่อนครับผม ตัวนี้ก็สวยครับ ครับปักไว้สองที่ครับ ในนาข้าวด้วยครับเอ้า อยู่ครับ นี่ก็ตัวสวยครับ นี่ครับตัวอ้วนๆเลยครับ แต่นี้ก็อ้วนครับผม อันนี้นาข้าวครับผม เมื่อกี้เป็นสระไอ้ปลาปลาครับสระประปาหมู่บ้านครับผม นาปีแรกครับ ในสระประปาครับผม นี่ในนาครับคนละฝั่งกันครับผมตัวสวยครับตัวนี้ แกะกันครับ นี่ก็ตัวดีครับผม โอ้โห ทะลุตาเลยครับ นี่ครับ ไปสวยครับ สามแต้มนะครับ ใช้เหยื่อเกล็ดเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ โอ้คันนี้โก่งครับอยู่ไหม ปล่อยคันหญ้าครับ โอ้คันนี้ไม่อยู่ครับ รอยดึงแล้วครับ ถ้ามาไว้ตรงนี้ต้องใส่น่าจะอยู่ครับ ไปครับ คันนี้เขียดขาดครึ่งครับ ขาดครึ่งครับ คันนี้ไม่อยู่ครับผมเขียดขาดครึ่งนะครับ นะครับ อ๋อคันนี้เหมือนดิ้นครับ อ๋ออยู่ครับพี่น้อง ตัวสวยครับ นี่ครับ ยัดแกะครับผม ตัวที่สวยเหมือนกันครับผมนี่ครับ อ๋ออยู่อีกแล้วครับผม อยู่อีกแล้วครับ ตัวนี้ก็สวยครับผมนี่ครับ ตัวนี้ก็สวยครับ นี่ก็สวยครับนี่ครับ มินมินมินครับ มาไม่ทันนี่หลุดแน่ครับดูครับหลุดเลยครับผม อันนี้สวยครับ ครับผมเดินทางมาคันสุดท้ายครับ ฝนเริ่มจะหย่อยอีกแล้ว สุดท้ายไม่อยู่ครับ ฝนจะหย่อยอีกแล้วครับผม เดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านเลยครับผม เริ่มจะหย่อยอีกหย่อยหย่อยมาเลยครับผม ไปครับ ตลอกเลยครับ ใส่กลมาครับผม ตัวสวยๆครับปลาดุกครับนี่ครับ ช่อนตัวครับผม สองตัวครับในสระ ในสระปลาปลาครับผม ในนาได้สามตัวครับ ครับนี่ครับผลงานคืนนี้ครับผม ห้าตัวครับ มันหมานครับผม ได้กับข้าวกับปลาครับผมปิ้งครับผมปลาดุก นี่ครับช่อนตัวสวยๆครับผม พอได้กินครับคืนนี้ครับผมนี่ครับ คืนนี้ก็ต้องลาพี่น้องอีกเช่นเคยครับผม ก่อนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยครับ สมชายคนชัยนาทครับผม วันนี้สวัสดีครับ